สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะคุณแตงก็จะมาสอนเรื่อง plant hormone หรือว่าฮอร์โมนพืชนั่นเองนะคะฮอร์โมนพืชคืออะไรทุกคนมาดูกันเลยนะคะคือบอกก่อนเลยว่า เราเนี่ยเห็นพืชเจริญเติบโตใช่ไหมคะแต่เราเห็นแล้วเรารู้แล้วว่าปัจจัยภายนอกที่ทำให้พืชเจริญเติบโตเนี่ยก็คือพวกแสงน้ำดินแร่ธาตุพวกนี้ใช่ไหมคะแต่นอกจากปัจจัยภายนอกแล้วสิ่งที่พืชจะต้องสร้างขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่จำเป็นในการเติบโตอย่างหนึ่งก็คือฮอร์โมนนั่นเองนะคะฮอร์โมนเนี่ยก็คือสารเคมีที่พืชเขาสร้างขึ้นมานะคะอาจจะสร้างจากยอดจากรากหรือจากบริเวณใบลำต้นต่างๆนะคะขึ้นอยู่กับว่าเป็นฮอร์โมนชนิดใดนะคะแล้วฮอร์โมนเนี่ยก็จะทำให้ สรีระของพืชหรือว่าลำต้นของพืชนะคะพืชเนี่ยเกิดการเขาเรียกว่าเกิดการเติบโตเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือตอบสนองอะไรบางอย่างเกิดขึ้นอาจจะแบบว่าใบร่วงออกดอกออกผลอะไรแบบนี้นะคะซึ่งเหล่านี้เป็นผลมาจากฮอร์โมนทั้งนั้นเลยนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าฮอร์โมนเนี่ยมีกี่ประเภทนะคะฮอร์โมนปัจจุบันก็คือจะจำแนกเป็น5ชนิดใหญ่ๆนะคะอันแรกฮอร์โมนแรกก็คือฮอร์โมนออกซิน2นะคะไซโตไคนิน3ฮอร์โมนจิบเบอเรลลิน4นะคะฮอร์โมนเอทิลีนแล้วก็5นะคะกรดแอบไซซิก เนาะเดี๋ยวเรามาดูชนิดแรกกันเลยนะคะฮอร์โมนออกซินออกซินเนี่ยเขาจะสร้างที่บริเวณเนื้อเยื่อเจริญส่วนปลายนะคะที่ปลายยอดที่ใบอ่อนแล้วก็ในส่วนของ embryo หน้าที่หลักเลยของฮอร์โมนออกซินฮอร์โมนออกซินเนี่ยเขาเป็นฮอร์โมนที่พืชเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ตลอดชีวิตตลอดในการเติบโตของพืชเลยจะเกี่ยวข้องกับการขยายตัวของเซลล์ก็คือทำให้พืชเนี่ยเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับการตอบสนองต่อแสงและแรงดึงดูดของโลกก็เกี่ยวกับการที่พืชเนี่ย สามารถที่จะโค้งเข้าไปหาแสงได้ก็คือจะเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนออกซินอันนี้เลยฮอร์โมนออกซินนะคะก็ยังยับยั้งการเจริญของตาข้างนะคะแล้วก็ชะลอการหลุดร่วงของใบเนาะไม่ให้แบบว่าใบเนี่ยร่วงมาเร็วเกินไปแล้วก็ยังสามารถที่จะพัฒนารังไข่นะคะให้เป็นผลได้โดยที่ไม่ต้องปฏิสนธิเลยเช่นในผลของกล้วยของสตรอเบอรี่พวกนี้นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นการทดลองของดาวิน and ดาวินก็คือเป็นพ่อลูกนะคะ2คนแล้วก็เป็นบอยเจนเซ่นเนาะในปี 1913 ก็หลายปีมาแล้วนะคะมาดูการทดลองอันนี้ก็คือเขาทดลองในหญ้าชนิดหนึ่งนะคะก็คือเนี่ยเขาเห็นว่าเนี่ย ต้นหญ้าเนี่ยที่งอกขึ้นมาใหม่ส่วนปลายนะคะส่วนปลายตรง coleoptile ส่วนที่แบบห่อหุ้มใบตรงเนี้ยเขาเรียกว่า coleoptile นะคะส่วนปลาย มันโค้งเข้าหาแสงนะคะเขาก็เลยทดลองว่าเอ๊ะถ้าเราตัดเนี่ยอันที่2เห็นรูปที่2นะคะถ้าเกิดว่าเราตัดปลายออกไปนะคะ ก็จะเป็นไงคะไม่โค้งไม่มียอดเนี่ยไม่โค้งเข้าหาแสงอ่ะทีนี้ก็ทำให้รู้สึกแบบว่าเฮ้ยแสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างใช่ไหมที่อยู่ในส่วนปลายยอดนั้นแล้วทำให้พืชโค้งเข้าหาแสงได้นะคะอันนั้นก็คือฮอร์โมนออกซินนั่นแหละตอนนี้ก็คือทราบแล้วนะคะว่าเป็นฮอร์โมนออกซิน พอรูปที่3นะคะเขาก็ทดลองว่าเนี่ยเอาเป็นแผ่นตะกั่วไปคลุมไว้ไม่ให้โดนแสงปรากฏว่าพอไม่โดนแสงพืชก็ไม่โค้งเข้าหาแสงเหมือนกัน พอรูปที่4นะคะเอาเป็นครอบแก้วแก้วใสๆไปครอบไว้ก็คือแสงสามารถที่จะทะลุผ่านได้พืชก็ยังสามารถที่จะเป็นคะยอดโค้งเข้าหาแสงได้นะคะอันที่5รูปที่5ตรงนี้นะคะเขาเอาเป็นเหมือนกับเป็นแผ่นเขาเรียกว่า เป็น แผ่นโลหะอันที่5นะคะเป็นแผ่นโลหะที่เอาไปครอบไว้ที่โคนนะคะก็ปรากฏว่า พืชก็ยังโค้งเข้าหาแสงได้เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับส่วนโคนนะคะแล้วก็พอรูปที่6เนี่ยจะเป็นวุ้นนะคะเขาเอาวุ้นเนี่ยก็คือตัดยอดแล้วเอาวุ้นไปแปะไว้ ตรงกลางเนี่ยระหว่างยอดนะคะแล้วก็เอายอดกลับมาติดไว้ที่เดิมเหมือนในภาพก็ปรากฏว่า ยอดพืชก็ยังโค้งเข้าหาแสงได้นะคะแล้วก็7ก็คือเป็นแผ่นเขาเรียกว่าเป็นแผ่นไมก้านะคะซึ่งแผ่นเนี้ย สารผ่านสารจากยอดผ่านลงมาข้างล่างไม่ได้ก็เลยทำให้พืชเนี่ยไม่สามารถที่จะโค้งเข้าหาแสงได้ เนาะ ก็คืออย่างที่บอกว่าออกซินจะเกี่ยวข้องกับ การที่ทำให้เซลล์ขยายขนาดนะคะอันเนี้ยเซลล์ด้านที่ อยู่ฝั่งด้านที่โดนแสงเนี่ยก็คือออกซินเนี่ยเขาจะเคลื่อนที่จากฝั่งที่โดนแสงไปอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่โดนแสงทำให้ฝั่งที่ไม่โดนแสงเนี่ยเซลล์ของเขาสามารถที่จะขยายขนาดได้ทำให้เซลล์ยืดยาวขึ้นยอดก็เลยโค้งเข้าหาแสงนั่นเองนะคะ อันนี้นะคะก็จะให้ดูนะคะว่าออกซินเนี่ยมีผลยังไงบ้างนะคะที่บริเวณรากตาแล้วก็ลำต้นนะคะซึ่งในความเข้มข้นต่างๆของออกซินก็จะมีผลต่อแต่ละบริเวณที่ไม่เหมือนกันดังกราฟนี้เลยนะคะก็คือถ้าเกิดว่าความเข้มข้นแบบ เนี่ยสูงๆใช่ไหมคะก็อาจจะเป็นการยับยั้งการเจริญของรากได้เหมือนกันนะคะแต่ถ้าความข้นในระดับต่ำก็จะกระตุ้นการเจริญของรากนะคะการเจริญของตาข้างได้ แล้วก็ลำต้นนะคะถ้าความเข้มข้น ต้องสูงนิดนึงนะคะของออกซินก็จะทำให้ลำต้นเนี่ยยืดยาวเจริญเติบโตได้ดี หรือในรูปนี้นะคะถ้าเกิดความเข้มข้นของออกซินน้อยมันก็จะทำให้เกิดแบบการแตกกิ่งออกมานะคะเกิดตาข้างแต่ถ้าความเข้มข้นของออกซินสูงเขาก็จะยับยั้งการเกิดตาข้าง นะคะ 2นะคะฮอร์โมนไซโตไคนินเนาะไซโตไคนินจะตรงข้ามกับออกซินไซโตไคนินเนี่ยจะสร้างที่เนื้อเยื่อบริเวณปลายรากนะคะแต่ว่าเมื่อกี้ออกซินจะสร้างที่เนื้อเยื่อ เจริญปลายยอดเนาะ ซึ่งไซโตไคนินนะคะจะทำหน้าที่ในเรื่องของกระตุ้นการแบ่งเซลล์กระตุ้นการเกิดตาข้างใช่ไหมตรงกันข้ามแล้วก็ชะลอการสลายตัวของคลอโรฟิลล์นะคะเขาจะกระตุ้นการเจริญของ embryo การพัฒนาของแกมีโตไฟต์เนาะก็คือ ปัจจุบันนะคะฮอร์โมนออกซินกับไซโตไคนินเนี่ยเขาจะเอามาใช้ในการทำ เพาะเลี้ยง พืช นะคะพืช เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะคะเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืชก็คือจะใช้สองฮอร์โมนเนี้ยในเขาเรียกว่าในความเข้มข้นที่เหมาะสมกระตุ้นให้พืชเนี่ยเกิดยอดแล้วก็เกิดรากนะคะดังที่แสดงตรงนี้เนาะ เอามานะคะจิบเบอเรลินเนี่ยจะสร้างที่เนื้อเยื่อเจริญเหนือข้อของพืชใบเลี้ยงเดี่ยวเนื้อเยื่อเจริญปลายยอดใบอ่อนแล้วก็เมล็ดที่กำลังงอกนะคะหน้าที่ของจิบเบอเรลินก็คือกระตุ้นในเรื่องของการแบ่งเซลล์เช่นกันแล้วเขาก็จะกระตุ้นการงอกของเมล็ดนะคะโดยการก็คือฮอร์โมนเนี่ยจะไปช่วยในเรื่องของการสลายเอนไซม์ มีเอนไซม์ที่ไปช่วยนะคะในการสลายอะไมเลสที่แบบว่าเป็น แป้งที่เก็บอยู่ในเมล็ดพืชนะคะเพื่อให้ไปเป็นอาหารของพืชทำให้เมล็ดเนี่ยงอกได้ไวขึ้นนะคะแล้วก็กระตุ้นการออกดอกของพืชบางชนิดนะคะแล้วก็เกี่ยวข้องกับอันนี้เหมือนกันการพัฒนารังไข่ให้เป็นผลโดยไม่ต้องปฏิสนธิเหมือนกับออกซินเมื่อกี้นะคะกระตุ้นการยืดตัวของลำต้นในพืชที่แบบต้นแคระนะคะ อันนี้นะคะจิบเบอเรลินก็คือเมื่อตอนที่เขาเจอเนี่ยเขาพบว่าเชื้อราชนิดหนึ่งนะคะที่ชื่อว่าจิบเบอเรลล่า ฟูจิคูรอยตัวนี้นะคะทำให้ต้นข้าวเนี่ยทุกคนข้าวที่มีเชื้อราเนี่ยเขาอะลำต้นยืดยาวกว่าข้าวปกติอันนี้ก็คือที่มานะคะที่แบบว่า เขาเรียกฮอร์โมนเนี้ยปัจจุบันก็คือเรียกว่าจิบเบอเรลินอันนี้ก็คือที่มาที่แบบว่านักวิทยาศาสตร์ไปพบก่อนว่าสังเกตว่าเฮ้ยทำไมข้าวในสองต้นเนี่ยต้นหนึ่งถึงยาวอีกต้นหนึ่งคือแบบเป็นปกติอีกต้นคือใบยาวมากเพราะว่าพบว่ามีเชื้อรา มีจิบเบอเรลินนะคะมีเชื้อราจิบเบอเรลล่าตัวนี้นะคะก็เลยตั้งเป็นที่มาของฮอร์โมนจิบเบอเรลิน เนาะ C นะคะฮอร์โมนเอทิลีนเอทิลีนก็คือจะอยู่ในรูปของแก๊สนะคะ สร้างที่เนื้อเยื่อเจริญปลายยอดใบอ่อนแล้วก็ embryo หน้าที่ของเอทิลีนเลยก็คือกระตุ้นในเรื่องของการสุกของผลไม้นะคะเราก็จะพบในพวกผลไม้สุกนะคะผลไม้ที่สุกก็จะมีฮอร์โมนนี้อยู่สูงแล้วก็กระตุ้นการหลุดร่วงของใบดอกแล้วก็ผลนะคะนอกจากนี้ก็ยังกระตุ้นการออกดอกของพืชบางชนิดด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะเห็นว่าเนี่ยอันนี้คือกล้วยใช่ไหม กล้วยที่มีปริมาณเอทิลีนน้อยอยู่ก็คือยังเป็นกล้วยที่แก่อยู่แต่พอเอทิลีนมากขึ้นใช่ไหมคะก็จะกระตุ้น ให้กล้วยนี่สุกนะคะก็คือเอทิลีนกระตุ้น การสุกของผลไม้นั่นเอง มาที่ฮอร์โมนสุดท้ายนะคะกรดแอบไซซิกเนาะ abscisic acid แหล่งบริเวณสร้างก็คือจะสร้างที่ลำต้นรากนะคะใบแก่แล้วก็ผลที่ยังดิบก็จะเจอ เจ้าฮอร์โมนตัวนี้นะคะหน้าที่ของกรดแอบไซซิกก็คือยับยั้งการเจริญของตาข้างกระตุ้นการปิดปากใบในภาวะที่แบบขาดน้ำในภาวะที่ร้อนๆนะคะก็ฮอร์โมนแอบไซซิกก็จะช่วยกระตุ้นให้ปากใบเนี่ยปิดนะคะลดการคายน้ำ แล้วก็จะกระตุ้นการหลุดร่วงของใบนะคะยับยั้งการงอกของเมล็ดนะคะกระตุ้นให้เมล็ดพักตัวจะตรงข้ามกับอะไรคะที่กระตุ้นการงอกก็คือจะตรงข้ามกับจิบเบอเรลินกับแอบไซซิกเนี่ยเขาจะเป็นฮอร์โมนที่ทำหน้าที่เหมือนกับตรงกันข้ามนะคะถ้าเราสังเกตเนาะหลายๆอย่างจะตรงกันข้ามเลยนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นรูปที่แสดงนะคะ ABA นะคะก็คือ abscisic acid นะคะเป็นตัวย่อเนาะ อันเนี้ยเขาก็คือจะทำให้โพแทสเซียมไอออนนะคะเคลื่อนที่ออกจากเซลล์คุมทำให้ปากใบปิดป้องกันไม่ให้น้ำระเหยออกจากพืชหรือว่าเนี่ยค่ะทำให้พืชนะคะทนต่อสภาวะเค็มได้เนาะช่วยกระตุ้นให้มีการสร้างโปรตีนพิเศษที่ชื่อว่าออสโมตินทำให้พืชเนี่ยทนต่อความเค็มได้ก็สำหรับในเรื่องฮอร์โมนก็สรุปไว้ประมาณนี้นะคะหลักๆหน้าที่ของฮอร์โมนที่ออกเยอะๆก็คือประมาณ ที่ครูพูดไปทั้งหมดเลยถ้าเกิดว่าใครศึกษาฟังและจำได้รับรองว่า part นี้เก็บคะแนนได้เต็มแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนขอให้ทุกคนได้รับความรู้กันไปอย่างเต็มที่เลยนะคะผิดถูกตรงไหนก็สามารถที่จะติติงกันได้นะคะก็สวัสดีค่ะบ๊ายบาย